สวัสดีครับ พบกับคุณครูสุพรรณศรีโยธีนะครับ โรงเรียนนารายวิทยาท่าหลวง ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา วันนี้ครับเราจะเรียนรู้ในสาระชีวิตและครอบครัวนะครับ ในเรื่องเพื่อนนะครับ เรื่องของเพื่อนคำว่าเพื่อนนี่ในภาษาไทยเราก็มีภาษาที่เรียกกันออกแตกต่างกันนะครับตามแต่ละภาคจะใช้นะครับ โดยเฉพาะประเทศไทยของเราเนี่ยมีสี่ภาคใหญ่ๆนะครับ ก็คือภาคกลางใช้คำว่าเพื่อนนะครับ ภาคอีสานใช้คำว่าเซียว บักเซียว <laughs> นะครับฮ้องว่าบักเกอบักเซียวก็ได้นะครับภาษาเหนือก็เปื้อนนะครับ เปื้อน เปื้อนนะครับ ไม่เกี่ยวกับสกปรกนะครับคำว่าเปื้อนนี่หมายถึงเพื่อนนะครับอ่าแล้วก็ภาคใต้นะครับ ภาษาใต้ก็จะใช้คำว่าเผือนไส้ลาวเผือนนะครับ ไปไหนล่ะเพื่อนอะไรประมาณนี้อะไรล่ะเพื่อนประมาณนี้นะครับ ว่าเพื่อนภาษาอังกฤษก็ friend นะครับ friend F R I E N D นะครับ F R I E N D friend ที่แปลว่าเพื่อนนะครับภาษาบาลีนะครับ หรือภาษาสมัยโบราณเนี่ยเขาก็ที่เป็นภาษาดั้งเดิมตั้งแต่สมัยโบราณโบราณตั้งแต่นั้นเขาก็เรียกนะครับว่ามิตรนะครับ มิตรนะมิตรนะครับก็ว่าในเรื่องของภาษานะครับภาษาจีนนะครับก็มีหลายภาคเหมือนกันนะครับ แต่คุณครูจะลอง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 พูดดูนะครับ ภาษาจีนก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ พินหวินนะครับ พินหวินนะครับพินหวินนะที่แปลว่าเพื่อนนะครับ ไม่ว่าภาษาในโลกของเราจะใช้คำว่าอะไรนะครับ แต่ว่าโดยความหมายแล้วคำว่าเพื่อนหลายคนคงจะรู้จักนะครับ ใครไม่มีเพื่อนบ้างครับนะก็คำว่าเพื่อนเนี่ยความหมายมันก็อธิบายกัน ยากนะครับ เพราะว่ามันมีความรู้สึกด้วยนะครับ พจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย สามารถให้ความหมาย ของคำว่าเพื่อนเนี่ยได้เป็นสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งคือเป็นแบบความหมาย เชิงวิชาการนะครับ คำว่าเพื่อนเนี่ย หมายถึง ผู้ชอบพอรักใคร่ รักใคร่กันนะครับ ผู้ชอบพอรักใคร่กัน ผู้สนิท ผู้สนิทสนมคุ้นเคยกัน เช่น เขามีเพื่อนมาก หรือผู้ร่วมสถาบันหรือร่วมอาชีพเป็นต้น เพื่อนร่วมโรงเรียน เพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนข้าราชการ เพื่อนกรรมกร ผู้ร่วมธุระ เช่น อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน ไปเป็นเพื่อนกันหน่อย หรือ ผู้อยู่ในสภาพเดียวกัน เช่น เพื่อนมนุษย์ เพื่อนร่วมโลก นะครับ นี่คือความหมายที่หนึ่ง ความหมายที่สองเป็นภาษาพูดนะครับ ที่เราพูด หรืออทางราชบัณฑิต ให้ กล่าวไว้ว่าเป็นภาษาปากนะครับ หรือภาษาพูดโดยของคนทั่วๆไปเวลาเราพูดกันนะครับ ใช้แทนคำว่าเขาหรือท่านในอาการที่ เป็นกันเองนะครับ สนิทสนมกันมาก ยกตัวอย่างเช่น ไปไหนมาเพื่อน ทานข้าวกินข้าวหรือยังเพื่อน สบายดีไหมเพื่อน อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือความหมาย นะครับ แต่โดยรวมแล้วนะฮะ เมื่อพูดคำว่าเพื่อน เปื้อน เซียว เผือน friend หรือพินวินนะครับ จะเป็นคำว่าอะไรก็ตามนะครับ ความหมายก็คือผู้ที่รักใคร่ชอบพอกัน สนิทสนมกลมเกลียวนะครับ ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับ เพราะฉะนั้น คำว่าเพื่อนนี้ มีความจำเป็นเป็นอย่างมากนะครับ ในฐานะที่เราเป็น มนุษย์ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่น คนที่ไร้เพื่อน เหมือนไร้ที่พึ่งนะครับ คนขาดมิตรขาดสหาย ก็เปรียบเสมือนคนที่ ไร้ ที่ปรึกษานะครับ เพราะว่า เพื่อนนี่โอ้โหเป็นได้ทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้ เราเรียนเรื่องเพื่อน ประเด็นที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้กันนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ความสำคัญ นะครับ หนึ่ง ความสำคัญของเพื่อนนะครับ ความสำคัญ เพื่อนมีความสำคัญอย่างไรนะครับ สอง การปฏิบัติตน นะครับการปฏิบัติต่อเพื่อนนะครับ การปฏิบัติ ต่อเพื่อน นะครับ ทั้งที่ควร และไม่ควรนะครับเราต้องรู้ทั้งสองอย่าง การปฏิบัติตัวต่อเพื่อนเนี่ย แบบที่ควรเนี่ย เราเรียกว่าสัมพันธภาพ ครับนี่คือประเด็นที่สองที่เราจะเรียน ส่วน ประเด็นที่สามนะครับ ก็เป็น วิธีการนะครับในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง นะครับระหว่างเรากับเพื่อนนะครับ สามประเด็นหลักๆนะครับสามประเด็นหลักคือหนึ่งความความหมายเนาะความหมาย ความสำคัญ นะครับนี่คือประเด็นที่หนึ่งนะครับส่วนประเด็นที่สองนะครับก็คือ เรื่องของการสร้างสัมพันธภาพนะครับสัมพันธภาพ นะครับตามข้อความที่ปรากฏนะครับเขียนอย่างนี้นะครับลูกๆควรจะฝึกเขียนด้วยนะครับ ข้อความที่ครูขึ้นไว้บนหน้าจอนะครับสัมพันธภาพ สัมพันธภาพนะครับว่าในเรื่องของการปฏิบัติ สิ่งที่ควรปฏิบัติต่อเพื่อนเพื่อเชื่อม ไมตรีเพื่อเชื่อมความรักนะครับระหว่างเรากับเพื่อนนะครับ ส่วนสาม คือเมื่อคนอยู่รวมกันเนี่ยตั้งแต่สองคนขึ้นไปความวุ่นวายต้องเกิดขึ้นแน่นอนครับ มีความขัดแย้ง ความขัดแย้ง นะครับเกิดจากอะไรนะ ความขัดแย้งเกิดจากอะไรมีสาเหตุ อย่างไรบ้าง แล้วเราจะมีวิธีการแก้ไข ปัญหา ความขัดแย้งเหล่านั้น ได้อย่างไรนะครับ พูดถึง หัวข้อที่หนึ่งนะครับ ความหมายและความสำคัญของเพื่อน ความหมายคุณครูสุพันธ์ได้กล่าวไปในเบื้องต้นแล้วนะครับเรามาดูความสำคัญของเพื่อน เพื่อนมีความสำคัญอย่างไรกับเรานะครับลูกๆลองคิดดูสิครับว่า เพื่อน มีความสำคัญอย่างไรกับเรา เมื่อเราขาดเพื่อนจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเรามีเพื่อนเกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับเราต้องนึกถึงตรงนั้นนะครับโดยสรุปแล้วนะครับก็ ความสำคัญของเพื่อนเนี่ย แล้วแต่ บุคคลแต่ละบุคคลเนี่ยจะให้ จะให้ความสำคัญแตกต่างกันไป ตามสภาวะนะครับตามความรู้สึกของตัวเองแต่โดยสรุปแล้วนะครับความสำคัญของเพื่อนเนี่ยคุณครูสุพันธ์ได้ทำ สรุปออกมาได้สามข้อ หลักๆนะครับ ไม่ทราบว่าจะตรงกับความรู้สึกของลูกๆนักเรียนหรือเปล่านะครับ แต่คุณครูสุพันธ์มีความรู้สึกอย่างนี้ครับว่า เพื่อนมีความสัมพันธ์สำคัญกับคุณครูสุพันธ์ หนึ่ง คอยช่วยเหลือกันครับ เวลาที่เราต้องการ ความช่วยเหลือจากใครเนี่ยเพื่อนนะครับที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ย จะเป็นบุคคลแรกนะครับ ในขณะที่เรา ทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยเพื่อนนะครับอยู่ใกล้เราที่สุดเลย เขาจะให้การช่วยเหลือเรานะครับ ก็มีกรณีหลายอย่างนะครับที่ลูกๆนักเรียนก็ประสบพบเจอกันในขณะเรียนก็มีขณะเล่นก็มี นะครับบางคนก็ไปช่วยเหลือที่บ้านนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ทำการบ้านออนไลน์นะครับ <laughs> ก็ช่วยให้ถูกนะครับช่วยเหลือในทางที่ถูกนะครับ ช่วยแนะนำประโยชน์ ช่วยแนะ แนะเรื่องที่เป็นโทษนะครับให้หลีกเลี่ยง ช่วยแนะนำอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์และก็ความดีนะครับ ไม่ใช่ แนะนำหรือว่าช่วยเหลือในทางที่ผิด อย่างนั้นก็ไม่ใช่ความหมายของคำว่าเพื่อนแล้วนะครับเพื่อนต้องให้แต่สิ่งดีๆ กันและกันนะครับสอง ทำกิจกรรมร่วมกันครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับในวัยของเรา นะครับเพื่อนนี่ถ้าไม่มีเพื่อนเนี่ยทำอะไรมันก็ไม่มีความสุขครับ ไม่สนุกสนานไม่มีความสุขนะครับ แม้แต่การทานอาหารนะครับสังเกตนะครับ เราทานอาหารที่บ้านเนี่ย ทานคนเดียวเนี่ยไม่ค่อยจะอร่อยนะครับหรือว่าไม่ค่อยจะ พิเศษเท่าไหร่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเพื่อนเนี่ย ถ้ามีสหายเพื่อนมิตรเกลือต่างๆเนี่ยมาร่วม รับประทานหรือ ทำสิ่งนั้นร่วมกันเนี่ยมันจะมีคุณค่าขึ้นมาทันทีเลยนะครับนี่คือความสำคัญของเพื่อนข้อที่สอง คือ ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะครับ อ่ะจริงไหมครับข้อสอง ข้อที่สามนะครับ ให้คำปรึกษาครับ ในเวลาที่เรา ผิดหวัง โศกเศร้า ว้าเหวนะครับ ไม่มีที่พึ่ง คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่กล้าพูดด้วยนะครับคุณครูก็ไม่กล้าพูดด้วยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเราไม่กล้าพูดเราไม่กล้า ระบายความในใจของเรา บางคนนี่ไปทำผิดมาบางคน ไปทำเรื่องที่ไม่ดีมาบางคนมีเรื่องหนักใจ มีเรื่องที่ชอบไม่ชอบโดนบังคับหรือไม่โดนบังคับมัน แน่นอกนะครับ <laughs> แน่นอกต้องยกออกนะครับ จะจะไปยกยังไงล่ะครับ ก็เนี่ยครับ เกลอครับผม สหายเพื่อน คือคนที่เขาจะรับฟังทุกอย่างจากเรา ปลอบประโลมเรานะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับเรา ถ้าเป็นเพื่อนที่ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นเพื่อนที่เขาเรียกว่าเพื่อนปลอมๆนะครับ ถ้าเป็นภาษาพระท่านเรียกว่าเพื่อนดีเนี่ยท่านว่ามิตรแท้ แต่ถ้าเพื่อนปลอมๆเพื่อนจอมปลอมเพื่อนเพื่อนที่แอบแฝงมาในรูปร่างของเพื่อน แต่เป็นซาตานเขาเรียกว่ามิตรเทียมนะครับ ไม่เกี่ยวกับมิตรกระเทียมนะครับ <laughs> มิตรเทียมนะครับ มิตรเทียมคือคนที่จะชักจูงเราไปในทางที่ผิดยกตัวอย่างเช่น ไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด ไปกระทำในสิ่งที่ก่อความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะครับ การไปทำกิจกรรมต่างๆ สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเอง ให้กับคนอื่นและครอบครัวเหล่านั้นน่ะเป็นเพื่อนจอมปลอมนะครับ หรือว่าเป็นมิตรเทียมนั่นเองนะฮะสามข้อสามประการลูกๆครับจำไว้ให้ดี ความสำคัญเนี่ยหลักๆของเพื่อนเลย คอยให้การช่วยเหลือทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ให้คำปรึกษานะครับสามข้อนี้นะครับสามข้อ ให้ลูกๆจำเป็นหลักไว้ส่วนเอ่อเรื่องความรู้สึกอื่นๆ ลูกๆก็เสริมเข้าไปจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่นี่เรากล่าวโดยสรุปนะครับ เพราะว่าคุณครูให้การอธิบายด้วยอาจจะใช้เวลาค่อนข้างจะมากนะครับ เดี๋ยวรบกวนเวลาที่ลูกๆจะต้องพักผ่อน แล้วก็ทำกิจกรรมที่ตนเองชื่นชอบนะครับ